มาสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูหลังการอัปเดต วันที่ วันที่เท่าไหร่ เก้า ตุลาคม มีอัปเดตอะไรมั่ง สิบวัน สิบแปดอันเลยเหรอ เงินอีก หนึ่งหมื่น จี พี ได้จากอะไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีแจกอ่ะ เป็นหกสิบเดย์อ๋อ คอนแทค ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไร มันให้เลยเหรอ สิบเอ็ดอัน เออ ใช่ แจกฟรี ต่อสัญญานักเตะ สิบเอ็ด วัน เอ้ย สิบเอ็ด สิบเอ็ดชิ้น สิบเอ็ดชิ้นเหรอ ดูสิ มีอะไรมาใหม่มั่ง เดี๋ยวอ่านไปก่อน เดต อัปเดต บูสเตอร์ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ มีอะไรมั่ง มีมา แพ็กทีมชาติ National ไม่ใช่ แบ็คโต โตครับ สองตัว สองตัวนี้พอ มีใคร มีใครน่าสนใจ ชอบเป้กับโดอ่ะ แค่นั้นละ โดมันตันเท่าไหร่ บุกบูแล้วตันเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เปิด เก้าห้า แล้วนี่แพ็กอะไร ซุปเปอร์ลีก เทส อะไรอ่านไม่ออก ไม่ข้าม อ่านไม่ออก โอเคครับ ดูมัน ไม่รู้จักเลย พวกกาลาตา ลีกตุรกีเหรอ กาลาตาสลายอ่ะ น่าจะเป็นลีกตุรกีครับ ไม่เปิด เน้น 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 แพ็คนี้เป็นหลัก โดกับเป้ ลองสูตร สูตรผม ใครจะลองทำตามก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็อย่ามาด่าผมนะ ด่ากลับนะครับ ไป
ฝรั่งเศส
ไปไหนแล้วครับ ไปไหน ไปไหน กี่ดาว ห้าดาวไปดิ โอ้โห สี่ดาว จบแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ดู ตัวอะไรอะ ซาลายอ่ะไม่รู้จักอ่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งที่แปดครับ เลขดี ไปอันดับแรกมาก่อนห้าดาว ห้าดาวมา ห้าดาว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  ห้าดาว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 เออห้าดาวเว้ย ไปไหน เสื้อสีอะไร โอ้โหเบอร์สิบสี่ไม่เอาเด็ เหลืออีกครั้งหนึ่ง โลเปสเหรอ เอ้ยลาป๊อกเออ ฮะ จะเกลือเลยเหรอวะเปิดบ้างเลย ไป เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มเป้ยังไม่มีนะ ไอดีเนี้ยมีแต่ยังไม่ต่อสัญญาไงมีร่างธรรมดา ร่างตันร้อยอะ เออห้าดาว ฝรั่งเศสเสื้อสีอะไรอะ โอ้โหอะไรวะ โคตรเกลือเลย โอ้โห โอเคครับ เกลือครับ ปิดคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ